สวัสดีค่ะ อาจารย์เซียนหนองคายค่ะ
ครับ
เป็นไงอาจารย์ คือสิได้หลายเนาะ ลอตเตอรี่เป็นกำเป็นปุ้มอยู่เนาะ
ได้จังได๋ ไปเอาแต่เทิง
<laughs> นี่ค่ะ งวดที่แล้วของอาจารย์เซียนหนองคาย วิ่ง 0 เม็ดเดียว ปื้ย เลขสูตรเป็นคือคักแต่อาจารย์ 0 เม็ดเดียว เด่น 0 นะคะ ข้างบน 5 กับ 0 มานำกันลงคงเลย 0550 ไหม ปัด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 เนาะ ซื้อเลขให้เอาบนเอาล่างดิ
แม่นอยู่ มันไปเจอโครงการคนละครึ่ง ก็เลยบ่พากันเอา
ลอตเตอรี่ก็บ่ซื้อบ่ลอตเตอรี่
ลอตเตอรี่บ่ได้ไปซื้ออีหยังบุ ไปซื้อ มันคือมันจองบ่ทันเขาอะนะ
จ้ะ
ก็ได้แต่ 70 60 อีหยังไปพุ้นน่ะ
<laughs> ก็บ่เป็นหยังเนาะ เอา บาดนี้คันมาก็ต้องเอาไว้บ้างละ ลอตเตอรี่ใบสองใบ เฮาต้องหยิบอยู่แล้ว
ถ้าจะเฮ็ดอันสูตรนั้นก็เฮ็ดตารางอันแบบเก่าเฮาน่ะ แต่ว่าก็เป็นเลขตัวนั้นล่ะ มันจะได้เฮ็ดเบิ่งง่าย
ๆ อ๋อ บัดนี้สิให้เฮ็ดแบบตารางแบบเดิมบ่
แม่นๆๆ
ตารางแบบเดิม เดี๋ยวดิ
เป็นสูตรตัวนั้นล่ะ
สูตรตัวนี้ เอาตารางแบบเก่าติ
ค่อยเข้าใจ เพิ่นเคยเบิ่งอันนั้นเด้
เคยเบิ่งเนาะ เคยเบิ่ง
แต่ว่าอยู่ในไลน์นี่เขาเจ้าอยากได้สูตรแบบนั้น เขาเจ้าว่ามันเบิ่งง่าย
แม่นๆ ซั่นน่ะ เอ้า ก็สิได้เขียนให้เพิ่นตั๊ว นี่ได้แม่นบ่
เอาแบบตารางนั่นล่ะ หรือเอาแบบใด
1 เดือนอย่างนี้เดือน 3 เดี๋ยวขออนุญาตส่งมาเครื่องนี้ก่อน จะได้เขียนถูกแบบเดิมวิ่ง 5 กับ 1 เอ้า โอเค บัดนี้ มาไป ไล่เพิ่นมา อาจารย์บัดนี้ ไปเลยเนาะอาจารย์เนาะ เพื่อไม่เสียเวลา
เอาแบบไหน เอาแบบไหน
เอาแบบที่ว่าเบิ่งง่ายนั่นละ
แบบน้อยๆ ตัวมันบ่
แล้วแต่อาจารย์สิให้แบบใดสิได้เขียนถูก เอา
แต่ว่าเขียนเอาไปให้มันเป็นเลขในตาราง เป็นเลขอันเดียวกันนี่นะ
กะละสิให้ขีดตารางแบบใด ตารางแบบใหม่หรือตารางแบบเก่าหกเหลี่ยม
แบบเก่าหกช่องน่ะนะ
เออ เอาตารางแบบเก่าหกช่องมา อาจารย์เซียนหนองคาย
สูตรเดียว สูตรเดียว สูตรเดียวกันนั่นละ
ได้ค่ะอาจารย์
เนาะ
นั่งอาจารย์เซียนหนองคายเนาะค่ะ คนหล่อคนเดิม ให้เลขก็แม่น รัฐบาลไทยเด้อค่ะ อาจารย์เซียนคายว่าซั่น น้องมันว่า โอ้ยเนาะ ลืมเขียน
สิฟ้าวไปไส
อาจารย์ก็ยังว่าฟ้าวฟ้าวแม่อาจารย์ ย่านอาจารย์มีธุระหาผู้สาว อาจารย์โทรมา ก็เลย
โอ้
ก็เลยฟ้าว
บ่มี บ่มี
เว้าหยอกนะคะ แอดเนี่ยเว้าหยอกอาจารย์เซียนหนองคายประจำ
มีแต่มิจฉาชีพนั่นล่ะ
บ่ค่อยมีแล้วล่ะมั้งเดี๋ยวนี้ มีอยู่บ่ เขาเจ้าคือทลายกันไปแล้ว
โอ้ย มิจฉาชีพมันมากนำคอลเซ็นเตอร์
เนาะ อย่ากดแอป อย่ากดรับเด้อ มีแอดอะไรเข้ามาอีหยังให้กดเบิ่งนั่นเบิ่งนี่ เฮาก็บ่ต้องกด
บล็อกเบิดแล้ว ไล่บล็อกเบิดแล้ว
ไม่กดรับอะไรสักอย่างก็บ่มีหยังดอก
บล็อกเนาะ เลขในตาราง
เดี๋ยวเดี๋ยวเด้ออาจารย์ ขีดเส้นอยู่เด้นี่
แล้วบ่
เออ ใจเย็นๆ อาจารย์ ผู้นั้นเพิ่นบอกให้เฮาใจเย็นๆ เดี๋ยวก่อนเด้อ
เว้าด่วนแล้ว
เดี๋ยวเด้อ
แล้ว
ยังค่ะอาจารย์แป๊บนึง ตารางหกเหลี่ยมเนาะค่ะ เดี๋ยวหกเหลี่ยมสมองก็ช้าบ่ได้เร็วเนาะค่ะ
หกช่อง หกช่อง บ่แม่นหกเหลี่ยม
เออ หกช่อง พูดผิด โอ้ย เนี่ยเห็นบ่ กันฟ้าวแน่ กันเว้าผิดเว้าถูกนี่โจพารวย สมองก็บ่ได้นั่น กราบขออภัยเด้อ เอฟซี คุณพ่อคุณแม่ ซี่ละ
มันผ่านอันนี้ได้ก็ผ่านตลอดล่ะ
ค่ะ ไก่ผ่านเนาะ ภาวนาให้ผ่านเนาะอาจารย์เนาะ เฮงๆ รวยๆ ปังๆ ไอ้เอฟซีเพิ่นได้นำแน่ เฮ็ดบุญเฮ็ดทาน
มั่นใจสูตรคือเก่าน่ะ มั่นใจสูตรคือเก่าน่ะ ไผสิว่าจั่งใดก็อย่า
จ้ะ มาค่ะอาจารย์ ช่องแรกแถวบนค่ะ
มี 4 มี 2 มี 1
มี 4 มี 2 มี 1 ค่ะ
ตารางน่ะมี 5 มี 7 มี 8
มี 5 มี 7 มี 8 ค่ะ วิ่งค่ะอาจารย์
เลขวิ่ง วิ่ง 5 รอง 1
วิ่ง 5 ค่ะ ตัวรองคือ 1 เนาะค่ะ เน้นที่ 5 เด้อ วันนี้จับคู่สองตัวค่ะ
สองตัว เอาหลักหนึ่งก่อน 15 14 12
15 14 12 ค่ะ
อ๋อ หลักห้าบัดนี้ 51 54 52
51 54 52 ค่ะ
สามตัวสี่หาง สามตัวโต๊ด
จ้ะ มีอย่างเนี่ย
157
157ค่ะ
158
158ค่ะ
415
415ค่ะ
215
215ค่ะ
เอาขีดเส้นใต้415แล้วก็157 158ขีดสามหาง
เดี๋ยวเด้อนะคะแป๊บนึงค่ะ เด่นนะคะเด่น5เม็ดเดียวเด้อแล้วก็3ตัวเด่นตัวใดก่อนค่ะอาจารย์
157
157ตัวเน้น1ค่ะ
158
158ค่ะ
415
415ค่ะ3ตัวจับเนาะ2ตัวค่ะอาจารย์
สองตัวก็15 14
15ค่ะ 14
51 52เท่านั้นล่ะ
51กับ52ค่ะ
ครับ
อันนี้
ย่านมันหามบ่เรื่องวันนี้วะ
ย่านหามติสัญจรบ่อาจารย์
สัญจรย่านมันหามมันก็ยังสิเป็นหามอยู่เลย
บานี้บนเป็นล่างบนกันล่างได้เลขนี่จะว่าบนเอาแต่บนล่างก็เอาน้ำแน่เนาะอาจารย์เนาะ
ให้บนล่างเลย
อันนี้ให้เป็นบนเป็นล่างเนาะอาจารย์
แม่นเสียโอกาส
จะเสียโอกาสคือว่ามีเท่านี้เลยเนาะบ่มีล่างอีกแล้วมันบ่
บ่ปนให้แล้วอยู่ในนี่ล่ะ
บนล่างก็อยู่ในนี่เบิดว่าซั่นเถาะ
แม่นแม่น
อ๋อจังซั่นได้ไหมมันจังบ่เสียโอกาสคือว่า
เออเดียวกับบนล่างไปโลด
เดี๋ยวขออนุญาตทวนตัวเลขเนาะค่ะขออนุญาตทวนตัวเลขเด้ออาจารย์อาจารย์เซียนหนองคายงวด1 มีนาคม 2568เนาะค่ะแถวบนมี4มี2มี1แถวล่างมี5มี7มี8ในตารางวิ่ง5เน้นที่5เนาะค่ะตัวร่องก็คือ1เนาะค่ะ2ตัวมี15 14 12 51 54 52เน้นเน้น15 14 51 52 3ตัวมี157 158 415 215เน้นเน้นคือ157 158 415ถูกป่ะคะอาจารย์
ครับครับถูก
อันนี้สูตรเดียวกันนะคะแต่ว่าเป็นของเก่าที่อาจารย์เพิ่นเอามาเขียนให้ของงวดที่แล้วเดี๋ยวให้เพิ่นเบิ่งใส่กันก่อนเนาะนี่เด้อค่ะสูตรเดียวกันเนาะอาจารย์เนาะมันบ่
ครับครับสูตรเดียวกันจับใส่ตารางให้เบิ่งง่ายซื่อ
เนี่ยแต่ว่าเพิ่นงวดนี้บ่ให้เสียโอกาสได้บนกันล่างเด้อไปบนไปล่างได้หมด
ครับ
ของเก่าของใหม่เพิ่นเบิ่งรถเพิ่นจะได้รู้ว่าทิศทางแนวทางของอาจารย์เซียนหนองคายเป็นแบบใดมาแบบใดแต่ละอาจารย์แต่ละสำนักเซียนหนองคายนี่เราดังมาหลายปีแล้ว ตะกี้ไปเฮ็ดงานอยู่ต่างประเทศบ่อาจารย์แม่นบ่ฮะหรือจังได
บ่อยู่ในกรุงเทพนี่ล่ะบ่ได้ไปไสดอก
อ๋อเฮ็ดงานอยู่กรุงเทพเนี่ยแอดโจจำผิดซะนะ แม่นๆดังมาหลายปีแล้วเนาะค่ะ ตั้งแต่แอดบ่ทันได้ทำคลิปเหมือนแม่น10 ปีแล้วอาจารย์ย้อนหลัง
ประมาณนั้นล่ะ
เนาะเลขเพิ่นก็เข้าดีมาตลอดอยู่ เนี่ย ขอสามตัวแตกเลยนะอาจารย์งวดนี้
ต้องเป็นฝากตัวนี้จะหางเนี่ยนะถ้ามันเป็นเอาตัวนี้ ถ้ามันหามเนาะ
ตัวไหนอาจารย์
ถ้ามันหามเนี่ยซื้อไว้นั่นแน่
ตัวไหนค่ะ
858
ถ้าหามพิเศษแม่นบ่
แม่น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 
858
นั่นละหางเดียวล่ะเขียนโลด
คันหามมาเนาะ858
จังว่ากันหามกันหาม
กันหามเนาะค่ะหามสัญจรกว่านี่กันที่หามยันเลขหาม
นี่ยังก็เกิดขึ้นได้
เลขหามคันเบิ้ลสิเบิ้ลบ่เนาะก็เป็นไปได้หมดเนาะ
เป็นไปได้เบิดแต่ว่าเบิ่งตามสูตรแล้วมันสิมีหัวท้ายมันสิมีเลข8
อืม
ก็เลยว่านี่ล่ะ
ว่าทางนี้
คิดว่าหามแบบนี้ถ้ามันหาม
คันบ่มักที่อาจารย์เซียนหนองคายจับให้ก็จับเอาโลดเด้อ FC อยู่ในตารางเนาะอาจารย์เนาะ
ครับ
ในตาราง จับเอาโลดแถวบนแถวล่างแถว อันนี้ บางท่านเพิ่นก็จับเอา
เอาอันสิมาสุดท้ายหมู่ก็สิย้ำให้โลดไป
เอาย้ำรถมาอาจารย์
ไปซื้อลอตเตอรี่เด้อ
ตัวใดอาจารย์
25 52นี่ละบาดนี้ก็15เท่านั้น ไปครับ
อ๋อ เน้นๆคือ52 25 15 51มันบ่
เท่านั้นล่ะ
วงเล็บให้และล่ะ นะ
เลขอันสามตัวก็เบิ่งอยู่ข้างล่างล่ะเบิ่งการจับเลขนี่มันสิบ่คือกัน
อืม
มันสิมีบนล่างเลยงวดนี้รับประกัน
มีบนมีล่างเนาะอาจารย์เนาะ
แม่น
ฝันดีบ่ค่ะอาจารย์
ยังบ่ทันได้ฝัน
ว่า
คิดว่าสิมีบนทั้งบนทั้งล่างนี่เป็นเลขตัวเดียวกันแต่เบิ่งเด้อ
ฝัน แม่นอยู่ดอกคันแม่นว่าฝันดีจังใดอาจารย์บอกได้เด้อไลน์มาบอกได้เด้อว่าฝันได้อหย่างแน่เสียงเลขตัวใดจังใดนะให้ FC เพิ่นได้นำแน่
ครับมีแต่คนฝันเกี่ยวซื่อๆอันอ้ายเนี่ยฝันเกี่ยวว่าลุง
อ้าย
ว่าสั่งลอตเตอรี่อันนี้ละไว้แล้ว
ตัวใดอาจารย์
ตัวที่บอกไปละ
1551 5225
ครับเท่านั้น
ฝันแล้วเสียงแล้วซื้อลอตเตอรี่อันนี้แล้วสองคู่นี่มีคนฝันถึง
แม่น
ฝันเกี่ยวกับอาจารย์ อ่ะก็เลขก็อาจสิเข้าแล้วถืกแล้วเนาะอาจารย์เนาะ
ครับ
ก็แนวทางของอาจารย์เซียนหนองคาย ฝากเอฟซีแฟนช่องมาทีหลัง ดีกว่าบ่มาทีหลังนี่ล่ะ จังแข็งๆ เนาะอาจารย์เนาะ
ครับ
เอาอาจารย์อวยพรเอฟซีเลยค่ะอาจารย์ ให้เพิ่นได้นำเนี่ย
ก็คือว่าน่ะพี่น้อง มันงวดนี้มันก็ระวังแนวสัญจรเนาะ
จ้ะ
เล่นหยังก็มีสติ แต่เลขมันก็เข้ามาหลายงวดแล้ว แต่ว่าเฮายังจับผิดจับถูกอยู่ มันก็ยังคือว่าหั่นล่ะ ผู้เพิ่นมีโชคเพิ่นก็ได้เนาะ
แม่นค่ะ
อันนี้ก็บ่มีหยังหลาย ก็ให้พี่น้องเอฟซีของโจพารวย ให้มีโชคมีลาภ ถืกเลขถืกเบอร์สู่ผู้สู่คนครับ สวัสดีครับ
ค่ะ กราบขอบพระคุณอาจารย์เซียนหนองคายมากๆ เด้อค่ะ อาจารย์ที่แบ่งปันแนวทางให้ทางช่องโจพารวย กราบขอบพระคุณมากๆ ค่ะอาจารย์ สวัสดีค่ะ
ครับ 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 สวัสดีครับ
ก็อาจารย์เซียนหนองคายก็ใจดีมากๆ นะคะ ขอแนวทางยามใดก็ให้ทุกรอบทุกครั้งนะคะ ก็กราบขอบบุญขอบคุณอาจารย์เซียนหนองคาย ซึ่งงวดที่แล้วของอาจารย์ก็เข้านะคะ ก็แนวทางตัวเลขก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟัง ทางช่องเสนอเพื่อเป็นแนวทางในการหาซื้อหยิบจับสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่ส่งเสริมไม่สนับสนุนเล่นการพนันทุกชนิด ก็ขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์เด้อค่ะ เป็นกำลังใจกับทางช่องโจพารวยนำแน่ ขอกราบขอบคุณคุณพ่อคุณแม่พี่น้องสู่ผู้สู่คนที่กดไลค์กดแชร์ให้เนาะค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวก่อนเนาะค่ะ คลิปหน้าเจอกันใหม่ สวัสดีค่ะ